วัสดีครับ และนี่คือรายการเกมตามใจกู เย่ เย่ เย่
เย่
เย่
เย
เย่
่
ค่ะ
กูคือใคร กูคือเมฆนะครับ เมฆคือใคร เมฆคือ GM ของรายการ รายการนี้คือพิธีกร คือเจ้าของรายการ คือทุกอย่างของรายการนี้นะครับผม
หล่อมากครับ
เกมคือใครครับ
อุ้ยเขิน อุ้ยเขิน เจมส์คืออะไร
อุ้ยตัวเองหล่อมากเลยอ่ะ
อุ้ย
ไม่ถึงกูไม่ถึงกูกับพวกกูอะหล่อมากเลยไม่ใช่มึง
ไอ เกมโชว์รายการนี้นะครับผมจะเรียกว่าเป็นเกมโชว์ก็ได้
พอบุกมั้ง
เรียกเป็น ranking เรียกเป็นเหี้ยอะไรกูก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเป้าหมายของเกมเกมนี้คือเราจะมีเกมมาให้เล่นแต่ละตอน มันบอกว่าหมดอายุแล้วช่างมันไม่เป็นไรนะครับผม
ไม่นะเกมหมดอายุ
ลืมหมด นายลืมหมด10 เกม
หรือ ชนะครบ10เกม ก็รับไปเลยกล่องสมบัติ ซึ่งมีเงินตั้งต้นอยู่ที่ 200
เย
โอ้้
กติกาก็คือเดี๋ยวมันจะมีเกมมาเล่นแต่ละตอน ซึ่งมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับผม 200 สตางค์เย้รายการกูแจกแค่2บาท
มาพวกเราครับ
ครับ
200 บาท 200 บาท เนาะก็เข้ามาเล่นเกมกันเนาะชนะมีสิทธิ์ได้ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไปต่อก็สะสมเกมต่อไป ถ้า ขอออกก็ ไปเล่นเกม stealth กันเนาะเพื่อชิงเงินออกจากกล่องสมบัตินะครับผม ชนะก็ได้สะสมไปแพ้ก็ไม่ได้เสียอะไรยังไงนะครับผมก็เก็บไปได้เรื่อยๆเนาะแน่นอนครับ วันนี้เราเปิดด้วยเกมแรกเลยดีกว่า ตอน แต่ต้องบอกกันก่อนว่าเราเคยถ่ายกันมาหลายรอบแล้ว แล้วเราก็ cancel มันไปชุดแรกเพราะว่า มันนานเกินไปก็เลยขอ reset เกมใหม่แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลย เราจะมาเริ่มเล่นเกมที่ใครๆก็ไม่อยากเป็นเศรษฐีเพราะนี่คือเกมยาจก Who doesn't want to be a millionaire
เย่
เสียปี
เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากนะครับผมง่ายๆครับ เราจะมาแข่งกันจนกันในนี้มันจะมีสลิปที่ใช้เงินอยู่จำนวนหนึ่ง ผมจะหยิบมานะครับผม แล้วเราจะถามว่าในนี้จะมีใครเอาไหม เราจะเล่นกันทั้งหมด 15 ใบ ใครจะเข้ามาเล่นกด raise hand เข้ามาได้เลย แต่ว่า มีชีต 1 2 3 4 มีใครอีกไหม ใครจะมา ฟุกด้วย ได้เรื่อยๆนะฮะ เรารับเรื่อยๆนะฮะ เราจะหยิบมา แล้วจะถามว่ามีใครเอาบ้าง ถ้ามีคนเอา ก็มาดูเงินกัน ใครใช้เงินเยอะที่สุดคนนั้นชนะนะครับ ผมจะได้เกมนี้ไป1เกมนะฮะ อ้าว มา ตอนนี้5คนพร้อมแล้วนะครับ ผมน่าจะมี5คนเนาะ มีม่วง มีพี่แฟรงค์ มีชีส มีพี่ภูมิ มีฟุกเนาะ คนอื่นใครจะอยากเข้ามาตอนทีหลังก็สามารถเสียบได้เลย อ่ะ เอามือลงได้เลยฮะ เปิดไมค์พูดคุยกันได้นะฮะ ผมเปิดกล้องได้นะครับ มีสิทธิ์
อ่า
พูดคุยกันได้
คนไทยนะพี่เอก
ตอนนี้มี 5 ตอนนี้มีพี่ภูมิ
อันนี้ช่วยจดอยู่
มีชีส นี่มีเนี่ยถูกคนละ5 คน
ไอเหี้ยวอไซค์เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้มี5คนนะแต่ใครจะมาเพิ่มได้เนาะอ้าวถ้าพร้อมแล้วเรามา เริ่มเล่นเกมยาจกกันครับ กูลืมบอกต้นนะว่าให้ไอ้นี่หน่อย
เออนั่นน่ะ
หืม
เอาพวกเราใครเอากดเล็กแทน
ใครเอากดเลขแทนนะนี่คือใบที่1นะฮะ อุ้ย แต่ใบนี้มันไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนสแกนเดี๋ยวค่อยนี่เอาละกันนี่คือใบที่1ครับมีใครจะเอาไหมครับ
เอาได้ฟูกี่ใบครับฟูกี่ใบครับ
สลิปประมาณนี้ กี่ใบก็ได้แต่ว่าจะหยิบมาแค่15ใบ
อ๋อ
เอา
ถ้าเอาอ่ะม่วงเอานะอ่ะใครเอาให้กดเลขแทนนะ อ่ะใบนี้ถือว่าเป็นของม่วงนะ
เอา
เริ่มต้นครับม่วงได้ไปที่โนบิชาครับผม
โอ้ยเยี่ยมวิชาโอเคโอเค
ก็ อย่างน้อยก็ซื้อชาเย็นบุกบาวชูก้ามาตั้งแก้วหนึ่งนะ
อืม
34 บาทครับผม เห็นปะ
อ่าโอเคโอเค
อันที่2 ครับ
เออ
อย่าให้พี่คิดหัวร้อนนะไม่เอานะเออ
เฮ้ย ไม่มีหัวร้อนอ่ะ
โอ้อันนี้ ใบเล็กหน่อย พี่แฟรงค์เอานะฮะ
พี่แฟน
แต่ผมบอกพี่แฟรงค์ได้ว่าสบายใจได้ฮะอันนี้มาจากเซเว่นเลยนะ นี่สลิปเซเว่นเลยนะพี่ นะฮะ ซื้อโอ้ซื้อของกี่ชิ้นวะ1 2 3 4 5 ชิ้น5 ชิ้น นะฮะอันประกอบไปด้วย ลูกอมไดนาไมต์ครับ10 บาท ป๊อกกี้20พลาสเตอร์ปิดแผลทำไมกูซื้อพลาสเตอร์มาด้วยวะ10 บาท ตัชชี่ลาม16 บาทชาเขียวมัทฉะ30 บาท ก็อันนี้86 บาทพี่แฟรงค์นำไปครับ86ครับ เอางี้ดีกว่าคิดว่าในนี้จะมีสลิปที่ถึงพันไหมคิดว่าคนอย่างกูจะซื้อของมาเกินพันไหมเอางี้ดีกว่า
เอาไม่แน่ล่ะ
ไม่แน่อะ
ตอนนี้มันยังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะยังเดาอะไรไม่ได้เนาะ นี่มันเพิ่งใบที่2นะฮะ ใบที่3ครับ เราว่าอยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มไหมเผื่อจะได้เป็นการประกอบการตัดสินใจได้
เอาไปหน่อย
อ่ะได้เดี๋ยวต้องแจกจาก ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
เอา
อ้าวพี่ภูมิใช้เล่นแฮนด์ใช้เล่นแฮนด์ใช้เล่นแฮนด์
เอา ไปแล้ว
ถือว่าพี่ภูมิได้ก่อนถือว่าพี่ภูมิได้ถ้าเราหยิบสลิปขึ้นมาแล้วก็คือถ้าเห็นใบสลิปปุ๊บจะกดเลยก็ได้หรือจะรอฟังข้อมูลไปเรื่อยๆก็ได้จนกว่าจะนับถอยหลังนะ สรุปอันนี้พี่ภูมิเอานะใครกดก่อนได้ก่อนนะ
อ่ะเอาดิ เอาดิ
เอ้ยจากท็อป อ๋อ อันนี้ไปหาของให้ปีใหม่ หาของให้ปีใหม่
ไป
เยอะเยอะแน่นอน
เดี๋ยวน่าจะหลายอยู่ เอาละ
ของกิน
เออ
ซื้อเพชรดีกรีเลยนะ 54 บาท
โอ้โห
แล้วก็ซื้อชิ้นเดียวแล้วก็กลับเลย 54 บาทครับผม
อ้าว
ตอนนี้ฟุกกับชีสยังไม่ได้เก็บสักใบเลยนะ จำไว้ก่อน แต่ว่าคนอื่นจะเก็บต่อก็ได้นะฮะ
ไม่มี limit ใช่ไหม
ไม่มี limit ครับ แต่ว่าเราบอกแค่ว่าเราจะจับเพียงแค่ 15 ใบ
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยครับ
100นะฮะ
M112 ฮะ
ยังอันนี้ยังอันนี้ยัง
ยังยัง
อันนี้ยัง โทษที โทษที อันนี้ยัง
เออ
ใบที่ 4ฮะ
ไปจากไม่
เอาอีก
อ้าว
ตีกันตีกันตีกัน
อ่ะ ชี้ได้ครับ อันนี้ชี้ได้ก่อน ไม่กะว่าจะไม่ฟังข้อมูลไม่เอาครูอะไรเลยเหรอ
ก็รีบ
ช่วงนี้ชิงก่อนครับ
อ๋อชิงก่อน เพราะมันเพิ่งใบแรก
ที่หายไม่ให้กูเก็บอะไรเลยเหรอ
เฮ้ย ชีสสบายใจได้ ของดี ร้านดี อเมซอน คาเฟ่อเมซอน
เออขั้นต่ำ30ไม่ก็50
น้ำเปล่า
เออ
พ่อ
ถ้ากูซื้อน้ำเปล่านี่ฮามากเลยนะ ซื้อน้ำเปล่าที่อเมซอนวะ
ไอ้ รับป่าแล้วถูกสุดเนี่ย15 บาท
เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรชีส ที่ซื้อชานมเย็นตั้งแก้วหนึ่ง 45 บาทครับผม
โอเค
เออ
ไปพวก
จะปล่อยให้ฟุกเปล่าหรือยังไง
เราไปนี้ให้พี่ฟุ๊ก
อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วก็แล้วแต่พวกแก
อืม
โอ้
แล้วอีกเรื่องอะไรวะ
ม่วงปาดว่ะ ม่วงปาด
เป็นไงเป็นไงตกอยู่แล้วเชียวคือแบบ
นะฮะ
มึงจะเอายุ่งอะไรกับสิงปืนสิงกดเล่นงานไววะงุนงานเหลือเกิน
งุนงานนะฮะ
มึงเบรกตามมันเหอะอีกว่าง
พี่แบงค์เอาไงกับม่วงดีวะ
เฮ้ย แต่ใบนี้ยาว แสดงว่าสินค้าต้องเยอะ
เออ
เออ
นะ
โม่
ไม่แน่นะยาวๆอาจจะมีอะไรแค่แบบนิดเดียวข้อมูลสินค้านิด
โม่ เฮ้ยโม่
B2S B2S ม่วง
เดียว
สบายใจได้ B2S
อ๋อ เฮ้ยพี่เบ้ไปไหมนะ
เอาซื้อเลยได้บ้าง ไม่ไว้ใจว่ะ
ลวด เย็บตาม้า
7 บาท
แพ็คนั้นมันมีตั้ง4กล่องเลยนะเว้ย
โอเคโอเคโอเค
19 บาท
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ขอเช็คก่อน
โอ้แผ่นยาเป็น
ปั๊บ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 ไอชิดเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ฮะ เอ้ย มันมีสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะ
โอ้แผ่นยาเป็นปุ๊บ
มันบอกว่าต้อง 680น่าสนใจมา
เออ
เป็น
กรับส่วนลดแบบจุกๆ
เป็น
รวม 680 อ๋อ ไม่มีอะไร โทษ 10 ใบนี้มีค่าแค่ 19 บาทครับผม หมดละ
รอแล้วนะ
เยี่ยม
แหมนี่จะเป็นม่วงโหง
ทำไมอ่ะก่อนมุกเมื่อกี้ดีออก
พี่กรณ์มาลูก
อ๋อ ม่วงได้อีก 19 บาทนะครับ ตอนนี้ม่วงก็ยังไม่นำนะครับผม พี่แฟรงค์ใบเดียวนำอยู่ ตอนนี้ 5 ใบละ รอบนี้เอางี้ดีกว่า เราเพิ่มให้เป็นจะหยิบมาทีละ2ใบละ 15 รอบ ก็คือตอนนี้เป็นรอบละ2ใบ
อืม
จะได้มีอะไรให้ลุ้นมากขึ้น 2 ใบนี้เลย
เอาเฮ้ย
กูว่าฟุกไม่ทันเลยนะเนี่ยจริง
ผมไม่กดไปเลย
เฮ้ยให้ฟุกบ้างดิ
มาแล้ว
ชี้ได้2 ใบเนาะเอาอันนี้ก่อนละกัน
ว่า
ครับ
ของ โนบิชาก่อน ผมบอกเลยว่า
น้ำเปล่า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 
ผมเป็นพ วกกินไอ้นี่มากรอบต่อไปขอรอบต่อไปแล้วกันรอบนี้ให้ชีสไปกันแล้วเนาะ ชาเย็นบุกบาวชูก้าอีกแล้ว34 บาทครับผม แต่ชีส
อ่ะ
ไม่ต้องเสียใจชีสมีของรางวัลเสริม
อะไรยังไงนี้
จากโมชิโมชิ มีของเยอะมากเลยนะกล่องใส่กระดาษโน้ต29 บาทสมุดปกอ่อม20 20 20แล้วก็ถุงหิ้วอีก1 บาทเป็น90 บาท เท่ากับว่ารอบที่ 6ชีสได้ไป124ชีสนำฮะ
เอาแล้ว
มึงได้เฮียอะไรเยอะขนาดนั้นวะกูถามจริง
เสียดายแทนนะฮะ2อันนี้
นั่นน่ะสิ
เซเว่น กับ KFC
เฮ้ย
ฟุกเอา
อะไรสัญญาณ
ฟุกได้แล้วฟุกได้แล้ว
ไม่ได้อ้าวไม่เอาอ้าวไม่บอกสัญญาณกดนะ
อ่า
ไม่บอกสัญญาณกดวะ ไม่บอกสัญญาณกด
โอ้นั่นสิ
เออว่ะกูลืม ให้ฟุกหน่อยละกันอันนี้ถือว่าให้ฟุกก่อนแล้วกันเนาะ ให้หน่อยแล้วกันผมลืม
อ่า
มึง
เฮ้ย
เขาดูทีปาดพูดทีปาดไปเอง
อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนแล้วกัน KFC ก่อนแล้วกัน KFC
ชุด99ชุด99มาชุด99
เออใครบอกไอติมไอติม
ชุดถูกกว่า99ครับ69 บาทครับโดนใจ1 69เฮ้ยแต่ฟุกขึ้นมาอันนึงถือว่าเยอะเลย69 บาท อีกอันนึง
เซเว่นมึงซื้ออะไรเนี่ยแหละ
น้ำดื่มเซเว่นซีเล็ค12 บาท
12 บาท
ยังไม่หมด
เอ้ย
ยังไม่หมด
อ่า
อ๋อ ลิสชุดชาร์จไมโคร149 บาท ลืมไปว่าซื้อที่ชาร์จมา
เฮ้ย พี่ฟุ๊กเชื่อผมมีอีก
ทั้งหมดเนี่ย161 บาทแต่ยอดจ่ายจริงคือ159เพราะว่ามันมีส่วนลด2 บาทเท่ากับว่าบินนี้ฟุกได้159 บาท บินนี้ฟุกได้69 บาทในรอบที่7ฟุกได้เงินไปทั้งหมด ใช้เงินไป228 บาทฟุกขึ้นนำแล้ว
โอ้โห
จากสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าหัวเราะที่หลังอาจจะดังกว่า แต่นี่มันแค่ครึ่งทางเท่านั้น มาสรุปกันก่อนว่าใครมียอดใช้จ่ายเท่าไหร่กันบ้าง เริ่มที่นัดม่วง แม้เก็บได้ถึง2บิล แต่มียอดใช้จ่ายเพียง 53 บาทเท่านั้น ตามมาด้วยชีสก็เก็บได้2บิลเหมือนกัน แต่มียอดเยอะกว่าที่ 169 บาท ต่อที่ภูมิเก็บได้บิลเดียว แต่มีค่าถึง 54 บาท ส่วนแฟงก็ได้1บิลเหมือนกัน แต่ของก็เยอะมากซะด้วย แต่รวมมูลค่าแล้วก็ได้เพียง 86 บาทเท่านั้น และมามืดในตอนนี้อย่างฟลุก ที่ก่อนหน้านี้กดไม่เคยทันเลย แต่มาได้บิลนี้ถือว่าโชคดีสุดๆ เพราะชุดสายชาร์จทำให้มียอดอยู่ที่ 228 บาท มาดูกันว่าอีก 8 บิลที่เหลือจะมีใครได้ไป และใครจะเป็นคนแรกที่คว้าเกมแรกของเกมตามใจกู EP หน้ารู้แน่นอน ส่วนวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ของ
วายดังดังวายดังยังไง
เดควีนกับ KFC กด คนชอบ
อ่า
ผมเป็นคนชอบกินเฟรนช์ฟรายครับ
เนี่ย นะ
อืม
ผมเลยอัปเกรดเป็นไซส์จัมโบ้เพิ่มอีก10 บาทครับเป็น159 บาทครับผม
อ่า
เฮ้ย หนึ่ง